พี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้มาเจอกันอาหารเที่ยงคือเก่าค่ะพี่น้องคือกลับมาจากเลิกงานกับฟ้าวตำเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ จังใดก่อนสิกิน ข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรในเด้อค่ะพี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะกันฮักกันน้อยๆพี่น้องแต่ฮักกันไปโดนๆเนาะมื้อนี้มากินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าพี่น้อง ว่าอันเอียงพาพี่น้องกินข้าวกับหยังนะคะมื้อนี้กินตำหมูสามชั้นค่ะพี่น้องตำหมูสามชั้นนะคะแล้วก็มีห่อหมกปลาค่ะพี่น้องปลาเยอรมันนะคะ ปลาตัวแดงๆเขาเอิ้นหยังล่ะ Rotbarscch นะคะ นี่นะคะตัวเอียงห่อหมกนะคะเอียงมีวิธี เฮ็ดไห้ค่ะพี่น้องมีคลิปวิดีโอวิธีเฮ็ดนะคะเป็นคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเอียงสิ ลงไห้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักแก้มเฮาก็สิมีหยังว่าติค่ะมีผักสลัดคอสผักสลัดผักแพรวผักบัวแน่แล้วก็ผักโหระพาค่ะพี่น้องแคบหมูนะคะพี่น้อง แคบหมูมื้อนี้กินข้าวเจ้าเลยค่ะ แต่ก็อยากกินตำอย่างที่แซ่บๆนะพี่น้องมากค่ะ คำแรกแหกมัน พวก ตำหมูสามชั้น นี่คือลักษณะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ลวกพี่น้องต้มน้ำเดือดแล้วก็ลวกสัก10 ถึง 15 นาที พริกหยาบพี่น้อง กินข้าวเจ้าเลยค่ะมื้อนี้ แซ่บค่ะ สิเปลี่ยนจากปลาเป็นกุ้งเป็นหมึกก็ได้พี่น้อง ห่อหมกทะเล แซ่บค่ะ ตำนี่รสเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย บางคนถามว่า สาววานรตำจั่งใดวะเตี้ย เอียงลวกเอียงต้มน้ำมันร้อนค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาเกลือลงใบมะกรูดลง ลวกเลยค่ะ 10 ถึง 15 นาที ห่อหมกก็แซ่บ ห่อหมกนี่บ่ได้กินโดนหรอกพี่น้อง ค่ะมาจบค่ะน้ำ <coughs> ตำมัน หมูสามชั้น ยังสิเฮ็ดน้ำตำมันก่อนค่ะ ตำแล้วก็ เอาหมูลงไป กุโลกุโลกุโล แล้ว เนื้อปลา ทั้งไตเขาบ่มีใบย่อ <coughs> การหมกปลา ห่อหมกบ่มีใบย่อใส่ใบบักกุเอ้ยใส่ใบอัน ใส่กะหล่ำ กะหล่ำหั่นฝอยค่ะ กะหล่ำหั่นฝอยแล้วก็ใส่โหระพา พี่น้องทางไทยเขาได้กินหยังเนาะพี่น้องมาเด้อค่ะทั่วโลก เปลี่ยนจากบางคนกับหมกปลาช่อนค่ะ บางคนกับหมกของทะเลเนาะ แซ่บเนาะ มันจะน่าแซ่บๆ ถามมาอีกเลยพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ได้ถามมา สาววานรจะบ่ได้เฮ็ดคลิปอาหารหรอบ่ เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเอียงกะ <coughs> เฮ็ดงานประจำเนาะ มื้อใดก็ฟ้าวก็ตำสู่พี่น้องกันนะ เฮ็ดคือเก่าค่ะ สลับกันไป เน้นๆเลยค่ะ นี่พี่น้อง เน้นๆเนื้อปลา หมก ห่อหมก ห่อหมกแบบนี้มันต้องกินกับข้าวเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง เอียงก็อิ่มแล้วเนาะค่ะ <coughs> จั่งใดก็ขอบคุณมากๆค่ะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่น้อง จั่งใดก็มาเบิ่งว่าคลิปหน้าเอียงสิพาพี่น้องกินหยังแหน่เนาะ มาเบิ่งว่าสาววานรสิพากินข้าวกับหยังเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย